สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันปุณพัฒน์ กิจสมนึกค่ะ
และดิฉันสุชาดาแสงสว่าง พวกเราสองคนมาจากโรงเรียนวัดยางมณีค่ะ
ในวันนี้พวกเราจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับอาชีพในโรงเรียนวัดยางมณีของเราค่ะ
โรงเรียนวัดยางมณี ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ทางโรงเรียนของเรามีการฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนอีกด้วยค่ะ
และทางโรงเรียนของเราได้มีการผลิตน้ำดื่ม ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้มีการสอนให้น้องๆนักเรียน ผลิตน้ำดื่มเป็นขั้นตอนที่ถูกสุขอนามัย และยังมีกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพอีก2อย่าง คือการตัดผมชาย การทำขนมไทยและเบเกอรี่ ใช่ไหมคะคุณสุชาดา
ใช่ค่ะคุณปุณพัฒน์ทางโรงเรียนได้เปิดหลักสูตรใหม่ ให้เด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เรียนและอบรมการตัดผมชายจากช่างมืออาชีพในตำบล คุณปุณพัฒน์ทราบไหมคะว่าในชุมชนรอบๆโรงเรียนวัดยางมณียังมีแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งแห่ง ให้เด็กๆและคนในชุมชนของเราอีกหนึ่งอาชีพ
อาชีพอะไรหรอคะคุณสุชาดา
อาชีพอีกหนึ่งอาชีพก็คือการทำขนมไทย ซึ่งตอนนี้คุณต้นน้ำ จันทรเป็นนักข่าวภาคสนามรอเราอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณสุชาดามากครับ สวัสดีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่แหล่งเรียนรู้การทำขนมในชุมชนตำบลม่วงเตี้ยครับ แหล่งเรียนรู้นี้เกิดขึ้นจากการว่างงานหลังจากทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างเสริมรายได้ และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในชุมชน สร้างเสริมและความสัมพันธ์ในชุมชน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการเรียนรู้ การสร้างขนมไทยขึ้นในชุมชนครับ โดยเราจะไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณป้าถนอมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณป้า ในศูนย์การทำขนมคุณป้ามีขนมอะไรบ้างครับ
ก็มีทองหยอด มีเม็ดขนุน ฝอยทอง ทองหยิบ แล้วก็ไอ้ขนมชั้นวุ้น
ครับ แล้วมีวิธีการทำยากไหมครับ
ก็คือขนมแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกัน ส่วนผสมจะแตกต่างกัน ก็คือว่าถ้าทองหยอดก็จะมีไข่แล้วก็แป้ง ถ้าฝอยทองก็จะมีไข่อย่างเดียว
ครับ แล้วใครเป็นคนสอนคุณป้าทำขนมเหรอครับ
ก็คือจะไปมีคนแถวบ้านจะมาวานไปช่วยงาน ก็คือว่าจะไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะให้พวกที่ช่วยงานนะเขาสอนให้ เราก็เรียนรู้จากเขามา
ครับ ป้าครับ ถ้าผมจะให้ป้าสอนจะเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่จ้ะยินดีสอนให้ฟรีเลยจ้ะ
งั้นผมขอชิมขนมหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะได้เลยลูก
ขออนุญาตถอดแมสครับ ขนมของคุณป้าอร่อยมากเลยครับ และที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนเหรอครับ
อยู่หมู่ 11 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ ครับ ขอบคุณป้ามากครับ และตอนนี้เรากลับไปพบกับคุณปุณพัฒน์และคุณสุชาดาที่ห้องสตูดิโอกันครับ
ขอบคุณคุณต้นน้ำ จันทรค่ะ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้และปฏิบัติจริง
ทักษะชีวิตคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอฝากโรงเรียนวัดยางมณีชวนประชาสรรค์ โรงเรียนดีประจำตำบลไว้ด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนของเรายังมีศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตชุมชน บริการคอมพิวเตอร์ พร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้แก่เยาวชน และประชาชนทั่วไปค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปุณพัฒน์ กิจสมนึก และคุณสุชาดาแสงสว่าง ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ